ลัดเลาะตอนแรกพาทุกท่านไปรู้จักกับต้นยางบัดดิ้งครับ วันนี้เรามาที่ศรีสว่างยางพารา อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ไปดูยางบัดดิ้งกันครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้รายการลัดเลาะของเรามาที่แปลงขยายพันธุ์ยางหรือว่าแปลงยางพารา ของ ศรีสว่างยางพารานะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับวันนี้เรามาติดตามดูว่าเขาขยายพันธุ์ยางกันยังไงครับ
นี่เข้ามาก็มาดูแปลงกิ่งตาก่อนนะครับแปลงกิ่งตานี้เขาสร้างขึ้นเพื่อ เอากิ่งตายางพันธุ์ดีไว้ไปเปลี่ยนที่ต้นยางต้นตอครับ
นี่ก็เป็นการนำเมล็ด ยางพารานะครับมาเพาะ ในถุงนะครับ ตอนนี้ต้นเล็กอยู่กำลังเลี้ยงนะครับเลี้ยงไปให้มัน ได้สักขนาด ปากกาหรือว่าไม่เกินนิ้วโป้งนะครับก็จะพร้อมนะครับในการติดตา เปลี่ยนเป็นยางพันธุ์ดีครับ ติดตาในถุง ก็คือยางบัดดิ้งที่เรารู้จักกันครับ ตัวนี้ก็เป็น เมล็ดยางที่เลี้ยงมาได้ขนาดที่ติดตาแล้วครับก็ดำเนินการทำการติดตาแล้วนะครับสำหรับ แปลงนี้นะครับ ศรีสว่างยางพาราที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งเป็นแปลงที่มี ใบรับรองใบอนุญาต ดำเนินการอย่างถูกต้องนะครับเป็นยางพันธุ์แท้ๆนะครับ หลายสายพันธุ์ด้วยกันอันนี้ก็เป็น หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า นี่คือ แผ่นตาครับ ก็ติด สามประมาณสามสัปดาห์ครับถ้าแผ่นตายังเขียวอยู่ก็ก็พร้อมที่จะแตกมาเป็น ยางพันธุ์ดีครับ จะเป็นสองห้าหนึ่งหรือว่า RRIT สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ พอแตกเสร็จเขาก็จะตัดข้างบนครับเพื่อให้ต้นใหม่งอกมาเป็นยางพันธุ์ดีครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นตอนะครับต้นตอ ต้นตอ ส่วนนี้คือแผ่นตายางพันธุ์ดี แผ่นตายางพอดี เราก็เฉือนเอาแผ่นตานะครับมาติดที่ต้นตอ เฉือนเอาแผ่นตามาติดที่ต้นตออย่างนี้ สามสัปดาห์ครับ ถ้าแผ่นตาเขียวก็สามารถกรีดพลาสติกข้างหลังแล้วก็ให้แผ่นตาตัวนี้งอก มาเป็นยอดใหม่นะครับแล้วก็ตัดข้างบนนี้ออกครับ ก็จะเป็นยางพันธุ์ดีที่เขานำมาขายให้กับเรา ตามร้านค้านะครับนี่ เพราะในถุงเรียกว่าบัดดิ้ง ระบบรากจะดีนะครับ อัตราการรอดก็สูง ต้องเอาแผ่นตามาเปลี่ยนนะครับไม่งั้นก็ผลผลิตก็จะต่ำ โตจาก เมล็ดไม่ได้นะครับ นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่นะครับก็เป็น การนำ แผ่นตาของยางพันธุ์ดีนะครับพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ที่กยทได้รับรองเป็นพันธุ์ชั้นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็น ที่กำลังต้องการแล้วก็ถามหาในช่วงนี้นะครับก็นำแผ่นตาพันธุ์ดีนะครับอย่างนี้นะครับ ครับ สีเขียวๆรอดแล้วครับนี่ มาติดกับต้นต่อที่เพาะไว้ครับ ต้นต่อนี้ก็น่าจะอายุสัก หกถึงแปด เดือนไม่เกินนี้ครับอยู่ที่ช่วงนี้แหละครับ ก็เหมาะที่จะติดตายางแล้ว อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับก็ เป็นแปลงที่ กิ่งยางสวยอยู่นะครับ อ่ากิ่งพวกนี้นะครับเวลาเขาตัดเขาก็จะตัด เพื่อที่จะเอาตานะครับที่อยู่บริเวณนะครับ บริเวณก้านใบเนี่ยไปเฉือนแล้วก็เอาไปติดกับต้นต่อ อย่างที่ได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับนี่ก็เป็นแปลงกิ่งตาของ ของ อ่าส่วนนี้นะครับของสีสว่างยางพารานะครับ ที่เป็นยางที่มีแปลงกิ่งตาพวกนี้ก็ต้องเวลาจะทำก็ต้องมีใบรับรองนะมีใบอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นสองห้าหนึ่ง ไปทางนู้น
ครับ สวัสดีครับ ผมธานินทร์ศรีสว่างนะครับ อ่า ชื่อเล่นชื่อวิว เป็นเจ้าของแปลงยางศรีสว่างยางพารานะครับ
อยู่ที่ไหน
หรือว่าศรีสว่างรับเบอร์ อยู่ตั้งแปลงตั้งอยู่ที่ ตำบลหอคำ อำเภอเมือง ปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปีครับ จากรุ่นพ่อครับ
เท่าอายุคุณวิวเลย
เข้าอายุเลยครับ คุณพ่ออายุคุณพ่อชื่อวิสุทธิ์
ตั้งแต่
ศรีสว่าง
อ๋อคุณพ่อเป็นคนเริ่มต้น
ใช่ครับ เริ่มต้นวิสุทธิ์ศรีสว่าง
แล้วคุณวิวก็มาต่อยอดใช่ไหม
ครับ มาต่อยอดจากคุณพ่อครับ ทุกอย่างก็เลย ตัดกิ่งเองพาคนงาน พาคนงานไปตัดกิ่งเองพาคนงานติดตา ทุกอย่างเราเราลงมือเองทั้งหมดครับ เราผลิตทั้งทำถุงและบัดดิ้ง อ่า ก็จะมีสายพันธุ์เริ่มนะครับ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ อาร์ อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่ง แล้วก็ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ เป็นหลักครับสามพันนี้จะเป็นหลักครับ
ใช่ไหมสามพันนี้เนาะ
แต่หลักๆเราจะตอนนี้พอผลิต สามเก้าศูนย์สี่
เออพันนี้กำลังมาแรงเลย
ครับ
มากกว่าหกร้อยอยู่ สองเท่าตัวผลผลิต
แล้วก็มีใบรับรองครบทุกสายพันธุ์ กิ่งเราได้รับมาจากศูนย์วิจัย เพื่อมาขยายพันธุ์ในแปลงกิ่งของเราเอง
ทางเราก็ขอบคุณคุณวิวมากนะครับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ